เสียงใคร เอ้ย ใครเนี่ย ใครเนี่ย เด็กน้อยที่ไหนนี่ เด็กน้อยที่ไหนนี่ คุณแม่ คุณแม่มาเอาลูกเร็ว
ชานี่ไม่ว่าผมกำลังดูแลลูกแทนชานี่อยู่ไง
อ๋ออยู่นี่อีกตัวนึง อ้าว ยายก็ไม่เห็นเลยอะหลาน อ๋ออยู่นี่อีกตัวหนึ่งเหรอครับนี่ โอ้โหคุณแม
กอชานี่พักก่อน
่คุณแม่ทำไม คุณแม่ทิ้งลูกแล้วเหรอ เดี๋ยวขอหาผ้าเล็กๆจับก่อนนะ
เรากลัวหลานจะตกลงไปนะคะ เราก็เลยหาผ้าเล็กๆมาจับหลานแล้วก็เอามาไว้กับหลานอีกตัวหนึ่งนะคะ
ลูก ครับ ชนี่ค่ะชนี่มาหาลูกมา
โอ้ยชานี่กำลังฟินเลย
มาหา ลูกก็รอหนูอยู่เนี่ย
อ๋อไหนลูกเอ้าลูกมาอยู่ตรงนี้เองเหรออ๋อไหนขอแม่ดมหน่อยชีฟุตฟิตฟุตฟิตโอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ๋อลูกเป็นยังไงบ้างแม่แค่ไปนั่งชิลนิดนึงเองนะโอ้แม่ก็รักลูกเหมือนเดิมอ๋อนั่นเหรอเอาปลาแช่งของโปรดขอกินแป๊บ
ใช่ลูกก็รอหนูอยู่ อ่ะ ลูกก็เดินหาหนูอยู่ตั้งนานท่านี่
ชานี่แค่ออกไปพักนิดนึงค่ะแล้วชานี่ก็มาดูแลลูกต่อไปเพิ่มพลังด้วยการมองความมืด
เนี่ยลูกหนู นอนอยู่ตัวเดียว ทำไมคุณแม่เก่งจังเลยคะ
ขอบคุณนะคะถึงชานี่จะเหนื่อยแต่ก็จะสู้ๆค่ะ
เฮ้ยคุณแม่เก่งจังเลย